สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์เหรียญ 50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 นะครับ อายุเหรียญปัจจุบันก็ 65 ปีแล้วนะครับ 65 ปีแล้ว ก็ถือว่าเหรียญอายุนานนะครับ ที่ผมนำมาให้ชมกันบ่อยๆเพราะว่าผมชอบการออกแบบของเหรียญชุดนี้นะครับ ชอบการออกแบบ นะครับเราจะเห็นในหลายจุดอย่างที่ขอบเหรียญนะฮะเราจะเห็นเป็นการออกแบบเป็นเหมือนการเย็บผ้านะครับ แล้วเทคนิคนี้แบบนี้ยังปัจจุบันยังมีอยู่บางเหรียญอยู่นะครับ ยังมีอยู่นะครับดูดีๆนะครับว่าเหรียญปีไหนที่ใช้ออกแบบลักษณะนี้นะครับแล้วก็คำว่ารัฐบาลไทยนะครับเราจะเห็นว่า บนตัวหนังสือนั้นพยายามมีลวดลายด้วยนะครับ มีลวดลายด้วย ดูนานๆนะครับด้านหลังเป็นตาแผ่นดินนะครับ ด้านหน้าเป็นพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ แล้วเนื้อโลหะก็สวยด้วยนะครับ แม้ผ่านมานานแล้วก็ยัง สวยงามนะครับ ก็ลองหามาเก็บมาสะสมกันดูนะครับ ของเก่ายังสวยอยู่ตลอดเวลาครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามนะครับขอบคุณครับ